สำหรับกิจกรรมด้านการเกษตรนะคะในปีนี้ก็มี 4 กิจกรรมหลักนะคะ กิจกรรมแรกเนี่ยก็จะเป็นการจำหน่ายสินค้าเกษตรและอาหารปลอดภัยนะคะแล้วก็เราจะมี ร้านค้าที่มาร่วมจำหน่ายเนี่ยทั้งหมดประมาณ 470 กว่าร้านค้านะคะ ซึ่งใน 470 กว่าร้านค้าเนี่ยก็แบ่งออกเป็น ส่วนแรกเลยเนี่ยเป็นร้านค้าของเกษตรกรเลยนะคะ ที่ผู้บริโภคจะได้มาเจอกับตัวเกษตรกรโดยตรงนะคะ ก็มีอยู่ประมาณ 20 ร้านค้านะคะ ถัดไปก็จะเป็นเรื่องของสินค้าต้นไม้นะคะ ซึ่งเป็นสินค้าไฮไลท์ ของงานนี้เลยนะคะ ก็จะมีสินค้าต้นไม้ มีสินค้าเบ็ดเตร็ดนะคะ มีเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็รวมถึงเครื่องมือทางการเกษตรเนี่ยที่มาออกร้านประมาณ 300 กว่าร้านค้านะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของตลาดนะคะ ก็จะมีตลาดชุมชน แล้วก็มีตลาดสมุนไพรนะคะ อันนี้ก็ประมาณอีก 30 กว่าร้านค้า แล้วก็จะมีเรื่องของอาหารเนี่ยก็จะมีถนนสายอาหารนะคะ แล้วก็อาหารปรุงร้อนประมาณ 90 กว่าร้าน แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของตลาดประชารัฐอีกประมาณ 30 กว่าร้านค้าอันนี้คือกิจกรรมส่วนที่ 1สำหรับกิจกรรมอันที่2เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการ เอานวัตกรรมมาจัดเป็นนิทรรศการนะคะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็จะมีทางสำนักงานการพัฒนาการวิจัยการเกษตรนะคะ องค์การมหาชน ซึ่งเป็นหน่วยงานภายใต้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ จะเอานวัตกรรมด้านการเกษตรเนี่ยมาจัดแสดงให้กับผู้ชมได้รับทราบ ซึ่งนวัตกรรมที่จัดเนี่ยมันจะเป็นนวัตกรรมเชิงพาณิชย์นะคะ ก็จะมีการเอาก๋วยเตี๋ยวเรือสำเร็จรูปนะคะ ของร้านบอกต่อ ซึ่งก็จะเหมือนมาม่าที่เรากินเลยอะค่ะ ก็สามารถที่จะผู้บริโภคสามารถที่จะนำไปปรุงได้ที่บ้านได้แบบง่าย ซึ่งนวัตกรรมที่เอามาใช้เนี่ยก็จะเป็นนวัตกรรมในการที่จะเอาเลือดสุกรเนี่ยนะคะมาทำเป็นผง แล้วก็สามารถที่จะเอาไปปรุงได้ที่บ้านเหมือนเรากินก๋วยเตี๋ยวเรือเราอยู่ที่บ้านเลยนะคะ แล้วก็ทางเรียกว่าสวกเนี่ยเขาก็จะเอา นิทรรศการมาจัดด้วย ก็จะมีการเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องจักรเครื่องมือที่จะเป็นอยู่ในรูปของวีดิทัศน์นะคะ ที่จะแสดงทางทีวีนะคะ เรารวมไปถึงองค์ความรู้ที่เป็นหนังสือที่จะมาแจกให้กับเกษตรกร แล้วก็ผู้เข้าชมงานอีกประมาณ 15 กว่าองค์ความรู้นะคะ แล้วก็ จะมีเจ้าหน้าที่ของสวกเองเนี่ยที่จะมาให้ร่วมให้ข้อมูลด้วย แล้วก็อีกลำดับหนึ่งก็จะเป็นกิจกรรมในส่วนของการจัดแสดงพื้นที่กลางแจ้งนะคะ ก็จะมีการจัดแปลงนาใช้พันธุ์ข้าวพันธุ์กข41นะคะ ที่จะมาปลูก แล้วก็มีถึงแปลงดอกต้อยติ่งนะคะ ที่จะสามารถเป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปให้กับทางผู้นักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้เข้ามาชมงานนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นองค์พระพุทธไสยาสน์นะคะ แล้วก็ กิจกรรมส่วนสุดท้ายก็จะเป็นการแข่งขัน MasterChef อ่างทองนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะมีหน่วยงานจากก็คือจาก 7 อำเภอนะคะมาเข้าร่วม เราก็จะดึงผู้แทนที่แต่ละอำเภอเนี่ยได้คัดเลือกเนี่ยมาแข่งขันกัน โจทย์ก็คือสินค้าเกษตรที่ผลิตในอ่างทองนะคะ ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ เราจะไปรู้วันแข่งขันนะคะ วันแข่งขันก็คือวันอาทิตย์ที่ 26 มกราคมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหลักๆ แล้วก็จะมีกิจกรรมเสริมอีกนิดนึง ก็จะเป็นเรื่องของการจัดโปรโมชั่นส่งเสริมการขายนะคะ มีทุกวันนะคะ แล้วก็จะเป็นจากร้านค้าที่ต้องการที่จะมาลดแลกแจกแถมนะคะ สินค้าในงานก็สามารถที่จะมาบอกพิธีกรของกลางของเราได้นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งทางสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดอ่างทองนะคะ ก็ได้จัดพันไม้นะคะ ประมาณ 3,500 ต้นที่จะแจกตลอด 10 วันของงานเนี่ยค่ะ ก็ในส่วนของเรื่องของเกษตรเนี่ยเราก็ต้องการที่จะให้ผู้บริโภคแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เกิดความเชื่อมั่น และก็ความมั่นใจว่าสินค้าเกษตรที่ผลิตในจังหวัดอ่างทองเนี่ยเราผลิตด้วยมาตรฐานคุณภาพและมีความปลอดภัยค่ะขอบคุณค่ะ
ครบถ้วนมากๆเลยนะคะดังที่จะเห็นว่าตอนนี้เรามีเริ่มมีการจัดทำแล้วนะคะตัวของจุดเช็คอินนะคะที่อยู่บริเวณด้านหน้าพระพุทธรูปของเรานี้นะคะและวันจริงนี่รับรองว่าสวยงามมากๆเลยแล้วก็จะได้ดึงดูดให้กับผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะได้เข้าไปถ่ายรูปเช็คอินกันนะคะในที่นี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะท่านวินดาเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับข้อมูลที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับสินค้าในทางของเกษตรนะคะแล้วก็รวมไปถึงกิจกรรมทางการเกษตรที่น่าสนใจค่ะซึ่งในปีนี้บอก